ข่าวนี้เต็มหน้าฟีดเลยพี่
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นข่าวของกุนซือใหม่ของทีม หนูมองว่าเป็นกุนซือที่อายุน้อยมากๆ
ครับ
การที่อายุแบบประมาณนี้นะฮะแต่ว่าต้องก้าวไปคุมในทีมระดับที่
ครับ
มันมีความคาดหวังสูงทุกปี
ครับ
วิเคราะห์ข่าวฟุตบอลทั่วโลกทั้งในประเทศและต่างประเทศกับ FUNKONTAE
ต่อไปประเด็นอะไรฮะกัน
อันนี้อันนี้หนูชอบมากนะคะเพราะว่าคือฮามากในวงการกุนซือ
ครับ อืม
ครับ
ครับ
ข่าวนี้เต็มหน้าฟีดเลยพี่
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเป็นข่าวของกุนซือใหม่ของทีมเสือใต้
อืม
ครับผม
อันนี้ขี่หนังเสือเลยนะ
เออ
ผลงานก็ดีเปลี่ยนโค้ชทำไมงงไหม
<laughs> ทะเลาะกันทะเลาะกันทะเลาะกันนิดหนึ่ง
อ่า อันนี้อันนี้จริงป่ะโอ้ย
<laughs> จริงจริงจริง
ทางนั้น
อันนี้พูดถึงไอ้
หนูนึกว่าลือ
จริงจริงจริง
หนองบัวหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เฮ้ยเยอะเฮ้ยอุ๊บอุ๊บเลยฉันเพิ่งอ่านเมื่อกี้อุ๊บก่อนคุณพี่มันหาหาซีนให้ฉันนะเนี่ย
เฮ้ย เอ๊ คุณจักรพันธ์นี่คุณยังไง
เออเอาเอาเรื่องนี้ดีกว่า
ไม่มันสถานการณ์มันคล้ายๆไงผม
อ่าคล้ายๆ
ใครๆกัน
เออ
กันคล้ายๆกันโอเค
เอาอันนี้ดีกว่านะคะสำหรับ
ผลงานก็ดีเปลี่ยนโค้ชทำไม
เออ
บี จี ปทุมเปล่า
ไม่ ไปละ ไปละ
โอ้โหพี่โอ่งพี่โอ่งสะดุ้งเลย
คุณไปบูลลี่เออ
พูดเรื่องในไทยเนี่ย
อ๋อ
มันโดนฟ้องง่าย
เออ
โอเคโอเค
อ่าโอเค
พูดต่างชาติดีกว่า
พูดเรื่องอ่าข้ามไปดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
Okay.
เออ
อันนั้นปล่อยให้เป็นเรื่องวงในเขาดีกว่าเออเรา
อ่า
เออเดี๋ยวเราค่อย
ไปพูด
ค่อยว่ากันค่อย
เคลียร์กัน
ครับ
ว่ากันนะครับ
เออนะคะอ้าวคุณซือ
เราไปพูดถึงยูเลียนนาเกลมันดีกว่า
ใช่
ถูกอ่าเอาสักทีนึง
เขาฟังเราไม่รู้เรื่องหรอกเราเราจะพูดอะไรเขาฟังไม่รู้เรื่องเออ
ถูก เราจะบูลลี่เขายังไงก็ได้เราจะบอกว่าเขามีปัญหาอะไรก็ได้ทะเลาะกับเมียแล้วออกจากทีมก็ได้
เออเออแล้วแต่
เพราะเขาฟังไม่รู้เรื่องเขา
ครับ
Okay.
ฟ้องเราไม่ได้
ผม ครับ
เออ
โอเค
โอเคคุณซื้อใหม่ป้ายแดงของบาเยิร์นเลยนะ
ถูกต้องนะ
ถูก
โอ้
ครับ
พี่คือต้องต้องสาธยายนิดนึงก่อน
ครับ
อืม
สรรพคุณเป็นไง
สรรพคุณ คือถ้าถามว่า
แก้ร้อนในก็หายน้ำ
<laughs> พอเดี๋ยวเจ็บคอไม่เป็นโควิดด้วย
เอ
คือกุนซือคนนี้นะคะถือว่าหนูมองว่าเป็นกุนซือที่อายุน้อยมากๆ
อ
ครับ
สำหรับ ลีกของเยอรมัน
ทั้งทั้งทั้งลีก
ทั้ง
ทั้งโลกแหละทั้ง
ทั้งทั้งโลกเลยไหม
ทั้งโลกนี้ดีกว่า
โลกแหละ
เอาจริงๆเมื่อกี้เรานั่งคุยกันในไทยนี่ก็สามสิบกว่า
เฮ้ยแต่จริงๆอ่ะเทรนเทรนนี้กำลังมานะ
กำลังมา
ผมว่าฟุตบอลทุกวันเนี้ย
อ่า
มันมันเป็นฟุตบอลสมัยใหม่แล้ว
อ่า
อืม
หลายๆกุนซือที่แบบมันโอ s คูลแล้วอ่ะมัน
มันเก่าอ่ะอ่า
ทุกวันนี้ฟุตบอลฟุตบอลมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
อือหือ
อ่าคุณ
ครับมันเก่าไปแล้วซึ่งอายุมันไม่มันไม่ใช่ข้อจำกัดของ
อือหือ
อ่า
การเป็นโค้ช
ถูกต้อง
ความ smart ไอ คิว ไอเดียของของของคนเนี่ยมัน
อ่า
อืม
มันไม่ จำกัดจากประสบการณ์
อ่า
อย่างเดียวนะอืม
บางคนไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ได้ถ้าคุณมีไอเดียมีอะไรแล้ว
กล้าตัดสินใจ
มาใช่กล้าตัดสินใจมาทำให้มัน work ได้
นะฮะมีความมั่นใจในตัวเองอะไรอย่างนี้
การเป็นโค้ชไม่ใช่เก่งอย่างเดียวเก่งเรื่องฟุตบอลอย่างเดียวครับมันคือการบริหารผู้เล่นด้วย
อ่า ครับ
คุณจะ
อืม
ซึ่งตรงนี้ยากนะ
ครับคุณจะดึงยังไงคุณจะมองเห็นยังไงว่าคนนี้เล่น
เออซึ่งตรงนี้ยาก
อ่า
ควรจะเล่นแบบไหนควรจะยังไงดึงความสามารถของเขาออกมาได้ไหมอะไร
แล้ว เออ แล้วคุณทำได้ไหม
ก็ยังยังยังไม่ถึงครับแต่ว่า
อนาคต อนาคตอนาคต
เออแต่
ก็ก็เรียนรู้มันต้องเรียนรู้มัน
เออ
โอเค
ต้องเรียนรู้มัน
อันนี้คุณขายของนะ
นะฮะ
มันต้องเข้าใจ อ่าเขาเรียกอะไรอะ personality ของของแต่ละผู้เล่นของแต่ละคนด้วย
อ่า
อืม
นะครับซึ่ง
อายุสามสิบสาม
ครับ
ตอนนี้สามสิบสาม
ขึ้นมาคุมทีมใหญ่อย่างพี่เสือ
ครับ
แล้ว คือที่หนึ่งของลีกอะ
ใช่
ครับ
อายุสามสิบสาม
เก่งมากครับเด็ก
ซึ่ง
โอ้
คนนี้เก่งมาก
คือจริงๆแล้วเขาเริ่มตั้งแต่ยี่สิบแปดเนาะ
ยี่สิบแปดใช่
เริ่มตั้งแต่ยี่สิบแปด
เป็นโค้ชในบุนเดสลีกาของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยตั้งแต่อายุยี่สิบแปดปี
ของ ฮอฟเฟนไฮม์ใช่ยี่สิบแปดผ่านไปสองสามปี
ครับ แต่ที่แจ้งเกิดจริงๆก็คืออยู่กับไลป์ซิก
ถูกต้องนะครับ
ใช่
ซึ่งพาไลป์ซิกขึ้นมาเป็นทีมต้องบอกว่าเมื่อก่อนเราน่าจะแทบจะไม่รู้จักนะครับไลป์ซิกใช่ไหมครับ
ถูกต้อง คือเป็นทีมใหม่แหละเป็น
ครับ
ทีม
ทีมใหม่
ทีมใหม่
ใหม่
ที่ค่อนข้างมีทุนหนาเอาว่าตามตรงแล้วก็
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ ค่อยๆเติบโตขึ้นมาด้วยการเลือกบุคลากรที่มันสามารถจะผลักดันให้สโมสรเนี่ยเติบโตขึ้นไปได้แล้วเขาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เข้ามา
ครับ ครับ ครับ
อืม
แล้วเป็นกุนซืออายุน้อยสุดที่พา ไลป์ซิกไปถึง
แชมเปี้ยนลีก
รอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับผม
นะเก่ง
อ่า
โอ้ต้องบอกว่า
มาก อืม
แล้ว
เดี๋ยวนี้ก็ train นะมาอย่างนี้มาสเปอร์นี่ก็ให้
ไม่แต่เขา เขาคล้ายๆคุณเลยนะ
อะไรนะรักษาการเนี่ยก็อายุน้อยเหมือนกันครับ
แรเมสัน
อ่า
แรเมสันเพิ่งยี่สิบเก้า
ก็เป็นอดีตนักเตะด้วย
กำลังเทรนใหม่
ครับ
ว่านี่เขาคล้ายๆคุณนะเขาก็
ใช่ครับ
ครับผม
เป็นอดีตนักเตะเจ็บแล้ว
แล้วก็
เจ็บเข่า
ก็มาเป็นโค้ช
เอ้ยแต่ผมไม่ได้เจ็บแล้วเลิกเลยผมกลับมาเล่นก่อน
<laughs> อ๋ออันนั้นก็คือเจ็บปุ๊บเลิกเลยไปเป็นโค้ชเลย
เอ่อ
แต่นั้นเขาเราไม่หายไงเขาเจ็บแล้วไม่หาย
เออ
ประเด็นตรงนี้ไม่น่าสนใจแบบนี้ครับบอลครับ
ครับ
การที่อายุแบบประมาณนี้นะฮะ
ครับ
อืม
สามสิบสามเนี่ย
ครับ
ซึ่งมันมันน้อยมันน้อยอยู่แล้วล่ะแต่ว่าต้องก้าวไปคุมในทีมระดับที่
ครับครับ ครับ
มันมีความคาดหวังสูงทุกปี
ครับ
ถ้าปีไหนคุณพลาดแชมป์นั่นคือการล้มเหลว
อ่า
ครับ
มันมามาขี่หลังเสือโดยแท้จริงเลยนะ
นอกจาก ใช่ นอกจากไอ้คุณสมบัติที่ที่บอลเคยเล่าให้ฟังว่า
ครับ
เรื่องทั้งหลายแหล่
แต่แต่
ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
มันจะสามารถแบกรับความกดดันได้มากขนาดไหนกับเด็กอายุสามสิบสามปี
คือจริงๆผมมองว่า เขาคงตัดสินใจว่าแบบมันไม่มีอะไรจะเสียครับ
อืม
คือสักครั้งหนึ่งได้ลอง ได้โอกาสมา
โอกาสแบบนี้ไม่ได้มาทุกวัน
ใช่ครับไม่มาทุกวันถ้า
อ่า
อืม
ไม่รับวันนี้วันไหนจะได้มารับอีกก็ยังไม่รู้เลยอาจ
อืมอืม
เออ
โอเควันนี้คุมไลป์ซิกได้ดีถ้าไม่รับบาเยิร์นอาจจะคุมไลป์ซิกต่อไปแล้วมัน down down ลงไปคุณก็ไม่มีโอกาสคุมบาเยิร์นอีกแล้ว
อืม
ในเมื่อวันที่
มันกำลังสูงสุด
ทุกอย่างมันกำลังมาคุณก็ต้องไปต่อให้คุณล้มเหลวจากบาเยิร์นผมเชื่อว่าก็ยังมีทีม
ถูกต้อง รองรับอื่นๆโอเค
รองรับอีกเยอะนี่คือเพราะนี่คือบาเยิร์นแล้วคุณมาจากบาเยิร์น
อ่า
โอเค
อาจจะล้มเหลวในในในเรื่องของประสบการณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ผมพูดมาก
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
็ไม่เป็นไรแต่ว่าข้อดีของของต่างชาติต่างต่างประเทศ
อืม
อ่า attitude ของของของ foreigner ของฝรั่งอ่ะมันจะมี คือเขาไม่ได้หมายเรื่องอายุ
อ่าเนี่ยกำลังจะถามพี่เลย
อ่าถูกต้อง
อ่าผมผมคือจะเปรียบเทียบเห็นว่าบ้านเรา
ถูกต้อง
อ่า
เงี้ยโค้ชต้องแบบสี่สิบห้าสิบถึงจะคุมเด็กอยู่
อ่าอ่า
อ่าเพราะว่าเอาถ้าพูด
ยังมีความ senior
ครับ
ง่ายๆพี่บอลก็อายุเยอะกว่าโค้ชคนนี้นะ
ต้องมีความ senior
เท่ากันเอออายุเยอะกว่า
ถูกอ่าถูกป่ะอายุเยอะ
อ่าถูกไหม
ค่ะแต่แต่ที่นู่นคือ
กว่าพี่จะมีความเชื่อถือเขาไหม
ถ้าในหน้าที่ในในงานเนี่ยถ้า working อยู่เนี่ยคือคุณเป็นโค้ชตกคุณจะอายุเท่าไหร่ไม่รู้คุณ
ก็คือเป็นโค้ช
นักเตะก็ต้อง respect ต้องให้เกียรติโค้ช
อ่า
แต่บ้านเราก็จะแบบ
ถูกต้อง
บ้านจะแบบเฮ้ยอายุ
ว่าเฮ้ย แบบ
มันมันจะมีมุมแบบ
น้อยมี
อายุแค่นี้เองกู
นี้นะ
ติดทีมชาติแล้ว
อายุเยอะกว่า
อะไรของมึง
นะ
มึงอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เงี้ยเออกูติดทีมชาติมึงไม่ติดทีมชาติมึงมาสอนกูได้ไงมันก็
เราจะมี เออเออเออ
อ่
อืมจะมีมุม
นั่นนั่น
า
แบบนี้
คือ
ฝรั่งเขาถึงมีคำหนึ่งที่บอกว่าอ่าถ้าคุณเก่งพอคุณก็แก่พอ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้อง
ไม่สนเรื่องอายุ ถ้าลงไปแล้วบทบาทในความรับผิดชอบแล้วทำได้ดี
ครับ
อืม
ไม่มีใครมาถามว่าเฮ้ยคุณอายุเท่าไหร่ไม่เคยมีใครถาม
ใช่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  คือบ้านเราก็ยัง
ทุกคนต้องให้ต้องให้เกียรติในเรื่องของผลงาน
หลายๆหลายๆเขาเรียกอะไรหลายๆองค์กรหรือว่าหลายๆหน่วยงานนะบ้านเราก็ยังมีตรงตรงนี้อยู่ซึ่ง
อืม เกือบทุกองค์กรเอาอย่างนี้ดีกว่า
อ่าโอเค
<laughs>
คือมันไม่ใช่แค่เรื่องเรื่องของฟุตบอลนะ
ครับ
อ่า
ครับผม
มันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่อง
ครับครับ
อืม
ของการ
ครับ
ด้วย
ปลูกฝังกันมาแบบนั้น
ครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะแตกต่าง
อ่ะแล้วถ้า
อืมอืม
ครับ
ถ้าอย่างนั้นหนูถามอย่างนี้สมการที่เขามาคุมบาเยิร์นเนี่ยโอเคละหนึ่ง
อืม อืม
บุคลากรที่เขามีอ่ะ
อืม
นักบอลที่เขามีมันดีกว่าไลป์ซิก
อืม อืมอืมอืม
ครับ
เขาแน่นอนทำผลงานได้ดี
อืม
ถูกไหม
ก็มันก็โอเคพอด้วยนักบอลที่มันมีชื่อเสียงมีคุณภาพ
อืม
อ่า
มากขึ้นอีโก้มันก็มันก็มีมากขึ้นเขาก็ต้อง
อันนี้ประเด็นสำคัญ
อ่า
มันก็ มันก็ไม่ได้ง่ายนะว่า
อืม
ตอนนี้มีในมือดีๆแล้วจะ
เออ
ใช่
ทำได้ดีมันก็ไม่ได้มันมันไม่ได้ตรรกะชัดเจนเพราะว่ามันก็ต้องควบคุม
ใช่
อย่างที่บอกอะอีโก้ของแต่ละคนให้ได้ด้วย
อืม อ่ะแล้วถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่งคือด้วยความที่บาเยิร์นเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จมาก
ครับ
อืม
ๆกุนซือคือล่าสุดหกแชมป์
ครับ
ยังอยู่ไม่ได้เลย
ทีเนี้ย มันมีมาตรฐานอ่ะแล้วถ้ามองในมุมนี้
มาตรฐาน แต่ผมเชื่อว่าผู้บริหารเองเขาก็ต้องเขาต้องคิดไว้แล้วแหละว่า
เออ
จะเอาคนนี้มาต้องตั้งเป้าไว้ประมาณไหน
มันคงไม่ได้หมายความว่า ต้องได้แบบหกแชมป์อย่างที่ฟลิกทำไว้เพราะว่านั่นคือ
ครับครับครับมันไม่จำเป็น
เออ
มันต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ครับ
ครับ
นานๆมันมาทีแล้วมัน
ครับ
เออ
ปั้งทีเดียว
ครับมันมันไม่มีอะไรเกินกว่าหกแชมป์แล้วอ่ะไม่มีใครทำได้แน่นอน
คือ ใช่ ซึ่งในมุมมองของบอลพูดถูกว่าตรงที่ว่าการตั้งเด็กอายุสามสิบสามเข้ามาเขาไม่ได้หมายความว่าคุณต้องได้ในระดับหกแชมป์แบบนั้น
ครับ อ่าปีหน้าหรือปีต่อ
อ่ะ
แต่มันต้องมีเป็นมาตรฐาน
ไปเขาดูระยะยาวครับ
อ่
ผม
อ่ะ
า
ว่าต้องดูระยะยาว
อย่างน้อย แชมป์บุนเดสลีกาอย่างเงี้ยอ่ะมันควรจะต้อง
แชมป์ลีกอ่า
ครับต้องได้
ได้ แน่ๆละ
ครับ
ที่เหลือก็ค่อยว่ากัน
ครับแล้ว
แต่ว่า
ตามระดับขั้นไป
เราจะดูโครงสร้างของ
ไปตก
อืมอืม
ของวิธีการเล่นของทีมว่ามัน
เออ
ใช่
มันแตกต่างจากเดิมมากน้อยแค่ไหนผมว่าตรงนั้นมากกว่า
แต่เขาดูน่าสนน่าสนใจนะเพราะว่าหนูไปดูอ่านข่าวมาแล้วเขาบอกว่าเป็นโค้ชที่ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาใช้เทคโนโลยีในการซ้อมเยอะมาก
อือฮึ เยอะมาก
นี่ไงผมถึงบอกว่าสมัยใหม่ไง
มีเปิดจงเปิดจอกลางสนามนะให้นักบอลดูเลยนะ
ครับ
เป็นคนแรกที่ใช้โดรนในการซ้อมนะ
เออ
ครับ
เออบินโดรนขึ้นไปดูว่าเออเนี่ย
คือบินโดรนวางดูเลยว่ามึงยืนตำแหน่งกันโอเคหรือเปล่า
ครับครับครับ
เออแล้วก็เปิดจอเลย
เชฟช่องไฟการยืน
โอเคมุม
อย่างนี้
อะไรเงี้ย
มุม
อ่า
มุมบนโอเคถ้าเราถ้าเป็นผู้เล่นนะมุมมุมพื้นสนามราบเดียวกัน
อ่า ที่เห็นอย่างนี้
ใช่ไหม
ก็เห็นก็เห็นแค่นี้
อ่า
ใช่
ใช่
มุมถ้าโค้ชขึ้นไปนั่งดูบนอัฒจันทร์ก็จะเห็นอีกแบบหนึ่ง
ก็จะจะแนวอีก
ใช่
แต่ถ้า
แบบหนึ่ง
ใช่
มุมบน ผมไม่ยิ่งเห็นชัด
เห็นหมดเลย
เห็นจุดเลย
เลยอ่ะคือ
แล้วเขามาชี้ได้หมดเลยว่าอันนี้วันนี้เป็นแบบนี้นะผิดพลาด
ครับ ควรจะยังไง
เออ
ช่องไฟแบบนี้แบบนี้เชฟการยืนผิดแล้วนะ
นี่น่าสนใจ
แล้วมันมีภาพสามารถไปพิสูจให้นักเตะเห็นได้ว่า
ต้องแบบนี้อืม ใช่
มีจริงๆนะ
มันจริง
นี่ไง
เอากู
ไม่จริง
มันเป็น
เอาเจ๊
ครับ
แบบนี้ไง
นี่เถียงได้เออ
ครับ อ่าอ่าอ่า
เออถูกต้องถูกต้อง
เออเราจะมาแบบเฮ้ยผมไม่ได้วิ่งอย่างนั้นอะอะไร
ซึ่งก็เหมือน
เจ๋ง
อย่างนี้ได้ไหม
ที่ผมบอกนี่คือสมัยใหม่ฟุตบอลมันเปลี่ยนอยู่ตลอด
อืม เขามีหลากหลายของของความเป็นยอดโค้ชอย่างที่ก้านได้คุยก่อนก่อนเข้ารายการเนี่ยมีทั้งแบบว่า
ครับ
ชื่นชอบวิธีการทำงานของเทคนิคของเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครั่บมีความเขาเรียกว่านะใช่มี
ใช เคยทำงานกับทูเคิลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
โทมัสทูเคิลมี
โอ้
ความเป็นกันเองแล้วก็ดูแลนักเตะอย่างพี่น้องแบบฮันซี่ฟลิกได้
เออ
แล้วก็มีความเก๋าอย่างที่
เออ
โชเซ่มูรินโญ่มี
เขาเป็นส่วนผสมของ
ทุกอย่าง
หลายๆคน
เขาเรียกว่าดึงข้อดีของทุกโค้ชมารวมในตัวเอง
ของแต่ละคนมาคือจริงๆใช่
อืม
น่ากลัวคนแบบเนี้ย
ใช่ผมผมผมเป็นคนหนึ่งที่ต้องบอกว่าผมโชคดีที่ผมได้อยู่กับโค้ช คือผมแค่เล่นในเมืองไทยนะผมได้อยู่กับโค้ชเก่งๆหลายคน
หลากหลายนะเออ
เออ
ซาวิชาโจคาโนวิช
อืม
อดีตโค้ชฟูแล่มแบรดฟอร์ดอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออ
แล้วก็
อ่าฮะ
ออริโอวิทมา
อ่าฮะ
ทีมชาติออสเตรเลียนักเตะที่
ครับ
เออ
เล่นลีกสเปนอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่ง ผมก็เรียนรู้จากตรงนั้นมาผม
อืม
ดึงข้อดีของเขามาใช้
คนนี้อาจจะ มันก็ไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกพี่
อ่าแต่ตรง
ต้อง
เราแต่เราจำ
นี้ดี
ถูกต้องถูกต้อง
ในฐานะเปรียบเทียบว่าเราเป็นนักเตะเราชอบแบบไหน
อ่า อ่า
เราชอบแบบนี้ของคนนี้เราชอบแบบนี้ของคนนี้อันไหนที่คนคนนี้ทำแล้วเราไม่ชอบเพื่อนร่วมทีมเราก็จะบอกเฮ้ยโค้ชซ้อมอย่างนี้ไม่ดีไม่โอเคเราก็
เราเอามาผสม
อืม
จะจำเราก็จะไม่ทำไปวันหนึ่งที่เราไปเป็นโค้ชเราก็จะไม่เอามาทำเพราะ
อืม อืม
อ่า
เพราะมันเป็นมันมี feedback โดยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้
ทุกคนมันมันจะมีจุดเด่นและจุดด้อยเลือกเอาจุดเด่นมาใช่ครับ
แล้วเขาก็เป็นนักเตะมาก่อนเขาก็
อืม
สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ดึงส่วนผสมต่างๆของแต่ละคนมามาลงตัวในตัวเขามาเป็นสไตล์เขาได้
อนาคตยาวๆเลยครับเพิ่งอายุสามสิบสามนี่
ครับครับครับ
น่าจับตาดู
ได้ได้สนุก
นะ
กัน
ครับ
คะน่า
อีกยาว
รอชมผลงานกัน
แน่นอน
อ่า
นะครับรอชมผลงานกันว่าจะเป็นยังไง
แน่นอนแน่นอน โอเคอ่ะเออ
อยากจะฝากให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้ค่ะอยากทราบ
ก็รอดตอนนี้
อืมน่าจะเฉือนชนะได้
อืม
มันจะเลือกยากเนาะ
ไม่แต่ว่ามึงอย่าพลาดนะ
คิว ครับอ่า
เออแต่บ้านกู
โอ้
พลาดก็โดนได้
เอานะ
หมัดหมัดกูหนักนะเออ
มันอะใช่
เออ
มันหนัก
ใช่ใช่นั่นแหละ
กูขอทีเดียวนะจบอะไรประมาณ
ครับ